เอาละครับผมสวัสดีครับอ่าวันนี้ผมจะมาทำ Java นะครับผมชื่อเกี่ยวกับหัวข้อของ Frame นะทำ จี ยู ไอ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มทำกันแล้วกันเอากดที่ไฟล์เลยเลือก New Project จะกดที่ New Project ข้างหน้าก็ได้เพราะว่ามันเหมือนกัน โอเค กด New ไป แล้วก็ตั้งชื่อว่า Frame tx อ่าฮะแล้วเสร็จปุ๊บ โอเคปิดมันเลยเกะกะปุ๊บเราก็สร้าง JFrame form ขึ้นมา แล้วก็กำหนดชื่อให้มันเป็น frame หนึ่ง โอเคจากนั้นเราก็มาสร้าง internal frame ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราจะมาทำกันในวันนี้ อยู่ตรง Swift Context นี่ตรงนี้นะ สร้าง label ขึ้นมาเลย อ่า จี ยู ไอ ที่ผมจะทำเนี่ย เป็นเรื่องของการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะเราก็จะมาสร้างหัวข้อมันว่า ข้อมูลส่วนตัว โอเค หลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาทำให้มันใหญ่ขึ้นสักนิดนึง โอเค แล้วก็สร้างไตเติลมาว่าประวัติส่วนตัว ประวัติส่วนตัว โอเค นะครับผม หลังจากนั้นก็มาสร้าง table สร้างไปสักหกอันแล้วกัน อ่า ใส่พวกชื่อพวกนามสกุลชื่อเล่นอะไรพวกนี้ โอเคเมาส์ไม่ค่อยดีด้วย ปึ๊บ สร้าง text field ใหญ่ไปก็ไม่ดี ให้มันพอดีพอดีหน่อย โอเค เพื่อเพื่อความสวยงามมันต้องเท่ากัน ไม่งั้นเวลามองแล้วมันจะรู้สึกขัดขัดหูขัดตา รู้สึกไม่ชอบ <laughs> เอาละสร้างทุก text field เนี่ย สร้างมันได้เยอะเลยปึ๊บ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 โอเค อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่จังปึ๊บ แล้วก็สร้างปุ่มเอาไว้ button ไว้สองปุ่มสำหรับใส่คำว่าตกลงหรือเวลากรอกข้อมูลเสร็จสิ้นแล้ว หรือว่าต้องการจะยกเลิกเวลาใส่เราเปลี่ยนเป็นตกลงขนาดใหญ่ไปสิบแปดก็พอโอเค อันนี้ก็เป็นยกเลิกนะครับผม โอเค อ่าฮะ ตรงนี้ให้มันสวยๆมาแล้วก็มากำหนด label หนึ่งเป็น ชื่อ ปึ๊บ ใหญ่จังใหญ่จัง เป็น ชื่อเล่น อืมอันนี้ก็เป็น วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดอันนี้ก็เป็น โอ้ตายตายตาย นามสกุล โอเค ก็ อ่า อ่า รหัสนักศึกษา สองโอเค นี่ก็เป็น อายุ ครับผม แล้วตรง text field เนี่ยมัน เกะกะ ก็ลบข้อความของมันออกไปทีละอันเลยทุกอัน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 ลบไปเลย โอเค วายตายตายตาย ผิดพลาดหรืออะไรไปก็ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผมพูดผิดไป อ่า เพราะผมเองก็ ไม่เก่งเหมือนกัน ช่องก็ใหญ่ซะเหลือเกิน โอเค อ๋อตายตาย ปึ๊บ ปึ๊บอ่าให้มันสวยงาม โอเค เวลาทำไปก็ทำไปเซฟไปด้วยนะครับผมเผื่อมันเกิดผิดพลาดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ อ่าเสร็จแล้วหนึ่งเฟรม แล้วก็จะมาทำเฟรมที่สอง เพราะเราจะทิ้ง เฟรมแต่ละเฟรมเนี่ยเข้าที่ปุ่มตกลง กับปุ่มยกเลิกอ่า สรุปคือเราต้องสร้างเฟรมขึ้นมาทั้งหมดสามเฟรมเราจะมีแล้วหนึ่งเฟรม แล้วก็ สร้างเฟรมสองขึ้นมา โอเค แล้วก็ สร้างอีกเฟรมนึงขึ้นมาเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม เฟรมสามโอเค นี่ผมจะลืมบอกไปว่า เนี่ย พวก label เนี่ยมันจะมีชื่อบอกอยู่ ว่าเป็นอันเนี้ยเป็น label สอง อันเนี้ยเป็น label สี่ ถ้าเกิดว่าเวลาใครคุณแบบจะสับสนหรืองงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละอืมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน อืมคุณก็สามารถเปลี่ยนชื่อมันได้เพื่อจะให้คุณจำได้ง่ายอย่างเช่นตรงชื่อเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนเป็นว่า name อ่าอันนี้ก็จะเปลี่ยนตามแล้วตรงชื่อเล่น แล้วก็เปลี่ยนเป็น nickname โอเคเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนตามนะครับผมสำหรับใครที่กลัวจะงงหรือกลัวจะพลาดนะครับผมแต่ผมไม่เปลี่ยนหรอกเพราะผมจำได้ มันไม่เกินไป อ่ามามาต่อกันที่เฟรมสองนะครับผมอืมไปโอเค เราก็จะมาสร้าง internal frame กัน สร้างไว้ทั้งสองอันเลยปึ๊บปึ๊บทีนี้เราจะลิงก์ปุ่มตกลงเนี่ยไปที่เฟรมสอง เวลาเรากดตกลงหรือสิ้นสุดการทำงานก็เหมือนจะเป็นการเสร็จสิ้นการทำงานแล้ว มันก็จะมีปุ่ม confirm ให้หรือว่าเสร็จสิ้นอ่าเราเขียนคำอธิบายไปว่าเสร็จสิ้นการทำงานอ่าปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็จะมากำหนดไตเติลกันว่าการทำงาน โอเค เสร็จละหนึ่งเฟรมมาเฟรมสามเฟรมสามเนี่ยเราจะลิงก์ไปที่ปุ่มยกเลิก เพราะฉะนั้นก็ควรจะขึ้นคำถามครั้งนึงว่าคุณต้องการจะจบการทำงานจริงๆหรือไม่ หรือคุณไม่ต้องการจะจบการทำงานอะไรประมาณนี้ เราก็จะใส่คำสั่งไปว่าใช่กับไม่ใช่ ใช่กับไม่ใช่อ่าใส่ให้มันตัวใหญ่นิดนึงจะได้มองเห็นชัดๆโอเค สี่ อืม ไปเลยแล้วกัน อ่า ไตเติลก็จะเป็น ยืนยันจบการทำงาน คำอธิบายก็เป็น คุณต้องการจบการทำงานหรือไม่ คุณต้องการ จบ การทำงานหรือไม่ เพิ่มขนาดตัวอักษรเป็นสักสิบสี่ โอเค อ่าฮะ ขอใช้มาอยู่กลางๆเพื่อความสวยงามนะ โอเค ทีนี้เราก็จะได้เฟรมมาแล้ว เป็นเฟรมสำเร็จรูปมาแล้ว สามเฟรม เรา จะมาทำการลิงก์ต่อ นะครับผม เราจะลิงก์ปุ่มตกลงเนี่ย ไปที่เฟรมสอง ทำด้วยการดับเบิลคลิกเข้าไป อืม มันก็จะขึ้นมาโค้ด แล้วก็ใส่โค้ดไปว่า F R A M E frame สอง แทนไปที่แทนค่ามาเป็น A new new ไปที่เฟรมสอง ปึ๊บ แล้วก็ใส่ตัวที่แทนค่า dot set visible to นี่ มาเราจะมาลองรันโปรแกรมกันดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่า พอเรากด ตกลง มันจบกันเสร็จสิ้นการทำงาน มันจะขึ้นว่าเสร็จสิ้นการทำงาน อ่า โอเค อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวจะต้องมาใส่ที่ปุ่มยกเลิก ให้ลิงก์ไปที่เฟรมสาม ซึ่งก็เหมือนกับข้างบนเลย ขั้นตอนเดียวกัน แต่เปลี่ยนเป็น เฟรมสาม ไอตัวเนี้ย เราจะแทนเป็นอะไรก็ได้ ถ้าแต่คนจะถนัด อ่า เฟรมสาม ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็คำสั่งเดิม set visible to อ่า ฮะ ก็ กดรันโปรแกรมดูอีกครั้งหนึ่ง กดยกเลิก มันมีอะไรผิดพลาดประการใด อ้าว สถานผมจะใส่โค้ดผิด อ่า ใช่ เมื่อกี้ใส่ผิด ดันมี n เข้ามา เอาใหม่ เอารันดู ยกเลิก โอเค ขึ้นมาแล้ว อ่าฮะ มากับที่หน้าดีไซน์ พอลิงก์สองปุ่มนี้ปุ๊บ ต่อไปเราก็จะมาลิงก์ที่ เฟรมสองกัน เสร็จสิ้น พอเรากดที่ปุ่มเสร็จสิ้นเนี่ย มันจะก็จะ เหมือนกับ ยังไงอะเสร็จสิ้นการทำงาน แล้วก็จบการทำงานเลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่คำสั่งว่า system dot อืม exit จบการทำงานไป ใส่ y เป็นศูนย์โอเค มาลองรันดู อันนี้มันจะขึ้นที่หน้านี้เลยนะครับผมตามเฟรมที่ผมได้เลือกเอาไว้ กดเสร็จสิ้นปุ๊บ ก็จะปิดการทำงาน อ่ากลับที่ดีไซน์ของไปที่เฟรมสาม คุณต้องการจะจบการทำงานหรือไม่ ถ้าคุณต้องการจบการทำงาน ที่ปุ่มใช่ แล้วก็ใช้คำสั่งเดิมเลยคือ system เหมือนกัน แล้วก็ exit อ่า dot exit ศูนย์โอเค ปึ๊บ อ่า เนี่ย เวลาทำไปเนี่ย ทำไปเซฟไป มันจะได้ ไม่พลาดนะครับผม โอเค ทีนี้เราเสร็จแล้ว เหลือปุ่มไม่ใช่เนี่ย เวลาเรากดที่ปุ่มไม่ใช่ มันก็ควรที่จะกลับมาเป็นหน้าแรก เพราะเราไม่ต้องการจะออกจากมัน แล้วก็ใช้คำสั่งเดียวกับตอนแรกเลย ง่ายๆครับ ทำโปรแกรมตอนเนี้ย ที่ผมทำเนี่ย ใช้แค่ไม่กี่คำสั่งหรอก แล้วกำหนดว่า เฟรม หนึ่ง แทนตัว D แล้วกัน new ไปที่เฟรมหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ใส่ค่า D ปึ๊บ set visible true อืม อ่า โอเค เสร็จแล้ว มา เรามาเริ่มการทำงานแต่ขั้นตอนแรกๆกันเลย กดไป รันโปรแกรม ชื่อใส่ นาย แมวแล้วกัน นามสกุล หมา ชื่อเล่น อีอี รหัส ห้าห้าห้า วันเดือนปีเกิดใส่มั่วไป โอเค อายุสักร้อยปี อ่าเราก็ตกลงเสร็จที่การทำงาน โอเค ปิดการทำงาน แล้วพอกดยกเลิก เรากดใช่ เราก็จะออกการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเรากดยกเลิก แต่เปลี่ยนใจ ไม่เอาดีกว่า เรากดที่ ไม่ใช่ ก็จะกลับไปหน้าเดิม หรือกดยกเลิก มันต้องการจะออก ก็กดใช่ อ่า โอเคครับผม เสร็จแล้ว โปรแกรม จี ยู ไอ ประวัติส่วนตัวข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ไม่ยากมากมาย แล้วก็สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณอาจารย์น้ำนะครับผม อ่า แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ต่างๆมากมายใน Google ทั้ง YouTube ที่สอนให้ผมหาโค้ด แล้วก็ดูวิธีการที่เขาทำนะครับผม ถ้าจะทำมันก็ไม่ยากเย็นมากมาย ขอแค่มีเวลากับสมาธิ อ่า แล้วก็ขอบคุณพี่ๆใน Garena Talk ของผมนะครับผม ที่ช่วยสอนช่วยบอก ถึงจะโดนด่าบ้างก็เถอะ ทั้งด่าทั้งสอน ก็ถ้าไม่มีนี่ก็แย่เหมือนกัน ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม แล้วก็จบแค่นี้นะครับผม ลาก่อนครับผม บาย